และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญซูเปอร์โมเดลอันดับหนึ่งของโลก เธอให้เกียรติมาในบ้าน True เอ เอฟ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเธอจะมาในฐานะอะไรค่ะ
ขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยวเจนนี่เดี๋ยวเรารีบแต่งตัวกันเถิด
ยังไม่เสร็จเหรอลูก
ทำอะไรแบบนี้แล้ว
เกือบแล้วครับ
เจนนี่เขาอยากเป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วด้วย
หรอ
ก็เลยทำใหญ่เลยแต่งใหญ่เลย
ดี และอย่างห่วงนี่คือเราเอากรรไกรตัดรูแล้วก็
หัวเลยเหรอคะ
ห่วงห่วง
ห่วงห่วง
อ๋อห่วงเออมันเขามีมาให้สำเร็จแล้วก็ให้ให้เราใส่เข้าไปเราก็เลยเจาะรูแล้วก็กัด
ห่วง
กัดให้มันแบบเป็นโค้งอย่างเงี้ยค่ะให้มันเข้าไปในเสื้อ
โอ้โห กว่าจะกัดได้ เยี่ยม
ปูเป้
เสร็จกันยังจ๊ะ
ก็
ยังไม่เสร็จค่ะ
กำลังเหลืออีกสักสิบเปอร์เซ็นต์
หรอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาแบบเร่งมือเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มีแฟชั่นโชว์กันเอาล่ะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไปใส่เสื้อผ้าแต่งตัวแล้วมารวมตัวกันที่ตรงนี้นะ
ได้ครับได้
ค่ะได้ค่ะ
คะ
นอกจากนั้นเราก็ยังได้ทราบข่าวเรื่องอาการป่วยของคุณแม่ผานิชกันด้วยนะคะ
คุณแม่พี่เข้าโรงพยาบาลเมื่อคืนวันพฤหัสอืม
เอาเหรอคะ
อาการหนักพอสมควรเลย
เหรอคะ
สงสัยว่าเหมือนเส้นโลหิตอ่ะมันจะแตกอะไรอย่างนี้เพราะอาการปากเบี้ยวแล้วแบบมีกระตุกอะไรเงี้ยพี่ก็โอ๊ยตายตายตายพอไปถึงก็
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคถึงมือหมอทันค่ะแล้วก็เมื่อวานผลออกมาว่าเส้นในสมองมันมีตีบ อืมมันก็เลยเพราะว่าพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่นอนชั่วโมงเดียว
ใช่พี่ก็ ถ้าเกิดเข้ามาน้องๆก็ช่วยบอกให้คุณแม่รีบนอนเข้านอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะแล้วตอนนี้คุณแม่โอเคใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับบ้านก็ถือว่าฟื้นตัวเร็วๆมากอืม
ค่ะ เฮ้ย มาคุ้มครองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็ขออวยพรให้คุณแม่หายไวๆและรีบกลับมาสอนน้องๆเหมือนเดิมค่ะ
รักหนูสองคนมากๆนะพอฟังเรื่องแม่ก็ คิดว่า อย่าให้คุณแม่ไปก่อนหนูนะนุกนิกนิวตี้รักกันนะลูกนะนะ
โอ้ยคุณแม่
โทษนะคะแล้วก็อุ้ยโทษนะลูก
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวโทษนะลูกนะแล้วอย่างนี้นะคะเวลาลูกเครียดนะคะลูกตรงนี้ลูกนะคะว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ สาธุ
และหลังจากที่ทุกคนตกแต่งเสื้อผ้ากันเสร็จแล้ว วันนี้ก็จะมีแฟชั่นโชว์กัน ในงานปาร์ตี้สุดหรรษานี้ก็ยังมีแขกพิเศษอีกหลายคนมาร่วมงาน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้สุดหฤหรรษ์นะคะที่วันนี้เราจะได้เห็นความสามารถทางด้านศิลปะในการออกแบบตกแต่งแม็คจีนส์วงการแฟชั่นจะต้องสั่นสะเทือนเมื่อเจอลีลาไอเดียแปลกแหวกแนวและสร้างสรรค์จากพวกเขานะคะแต่ก่อนอื่นการที่เราจะมาประกวดประขันกันนี้ถ้าไม่มีคณะกรรมการก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะขอเชิญคณะกรรมการ commentator ท่านแรกนะคะครูซอ acting trainer ค่ะ นี่ นะคะขอต้อนรับดีเจเพชรจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ commentator ผู้ทรงคุณวุฒิและวัยวุฒินะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็คิดเอาเองว่าคนไหนมีวัยวุฒิและคุณวุฒิ
นอกจากจะต้อง present ให้ดีเดินให้สวยแล้วนะคะ พวกเขายังต้องร้องเพลงให้เข้ากับเสื้อผ้าที่สวมใส่อีกด้วย
ควายอีกควายอีกควายควายอีกเออให้ยุงเห็นด้วยนอกจากคนเห็นแล้วให้ยุงให้มดดูด้วยเออให้แมลงดู
อาจารย์ครับ ตามเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะว่า
เออ อ่าพอแล้วค่ะพอแล้ว อ่า อ่าขอแรงกว่านี้อีกขอหน้าเนอด้วยหน้าด้วยเออ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
อ๋ อ
นี่
แต่ว่าอุลตร้าแมน
ใช่ค่ะแปลงจะเตรียมแปลงร่างแล้ว
คล้ายๆชุดของอุลตร้าแมน
กางเกงเปรี้ยว กระเป๋านี่เทรนด์มากนะคะพี่พี่เพชรจ้ารู้ไหมกระเป๋า
ใช่ครับชุดนี้แบบว่ามีแรงบันดาลใจ
อ๋อแรงได้อีกบิดอีกใส่อีกไขว้อีกไขว้เอ
เอ
อ
อ
อ๋อ
อันนี้นี่รักสปอนเซอร์มากนะ
รักมากเอาแม็กรอบเอวเลยนะคะ
เออ
อ่า
เป็นยังไงไม่รู้ นะฮะ
ถ้าใครได้จี้นี้จากพี่เพชรจ้า
เฮ้ยเอาสามคนพอดีเลย
หมายถึงว่าผู้นั้นคือผู้ที่ชนะจากการประกวดในครั้งนี้
เอาละครับ
อ่า
อ่า
เขาก็คือ
คือ
ขอหยุดเพลงก่อ
น้องแม็กของเรา
น
ครับ
ดูเหมือนว่าหนุ่มแม็กนี่จะมีพรสวรรค์ในการ create เอามากๆ เขาเป็นนักล่าฝันที่ได้รับรางวัลในครั้งก่อน สมัยที่พี่ๆสารแนได้เข้ามาทำกิจกรรมเต็มที่กับชีวิต ว่าเป็นคนที่แสดงออกมาได้ดีที่สุด และวันนี้รางวัลการ create ก็ตกเป็นของเขาอีกเช่นกัน เก่งจริงๆ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างสรรค์คะเนี่ย
อันหนึ่งที่ค้นพบพรสวรรค์เขานะ คือเขาทอล์กโชว์ได้เลยนะ วันนี้ให้เป็นศาสตราจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านแมงหอยลำโพงที่ไม่มีอยู่จริง ก็เอามาเกี่ยวโยงกับหัวลำโพงได้ไง คือแบบเก่งแล้วก็
เก่ง
เขามีครีเอทีฟ
อืม
ครีเอทีฟสูง
แล้วในเพลงเขาคิดแล้วนะว่าเดี๋ยวเขาจะพูดอะไรตรงท่อนไหนคือเขาดีไซน์เก่งมาก
ส่วนซานี่เองก็เป็นคนที่เก่งทางด้านการพูดการ present หลายครั้งที่เธอเนี่ยโดดเด่นมาก เช่นการวางแผน blocking ในเพลงธีมโจ๊ะ แล้วก็การประชุมแต่ละครั้งเธอก็ได้รับการยอมรับในความคิดเห็นเสมอ เธอเนี่ยดูจะมีพรสวรรค์ในเรื่องการพูดเอามากๆเช่นกันค่ะ
เรียนเชิญซานิ วี หก ค่ะ
ก็คอนเซปต์นะคะก็ตามคอนเซปต์แม็กยีนเลยนะคะคือเท่แล้วก็ใส่สบายคราวนี้ ตัวยีนของแม็กยีนนะคะเราก็คือด้วยความที่มันเท่อยู่แล้วคราวนี้เราก็มาทำเพิ่มคือเรามาตัดแต่ว่าถ้าเป็นกางเกงของยี่ห้ออื่นนะคะเวลาเราตัดเนี่ยนะคะก็คือจะไม่มีใยที่ออกมาแล้วดูเท่ขนาดนี้เพราะด้วยใยผ้าของแม็กยีนนะคะเป็นใยผ้าที่ละเอียดมากแล้วก็เริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วกันนะคะก็มีทั้งป้ายเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นของแม็กยีนนะคะซึ่งแม็กก็ได้ทำเป็นป้ายเหล็กเป็นแฟชั่นแล้วก็ยังมี detail รูปดาวนะคะคือเป็นอะไรที่วัยรุ่นชอบมากถ้าแบบอะไรที่เป็นดาวช่วงนี้จะฮิตแล้วก็นิยมเพราะแบบถ้าเป็นเด็กแนวก็ต้องพูดถึงลายดาวลายสก๊อตขาวดำอยากเป็นดีเจค่ะ
อ่าทำอย่างไร
เฮ้ยเยี่ยมเลย
ต้องไปเรียนแบบ
คือไม่หรอกครับจริงๆเป็นดีเจแทบไม่ต้องเรียนเลยหมายถึงว่าไม่ต้องไปเรียนในสาขา แบบว่าเขาเรียกว่า broadcasting นะครับนั่นคือ
วิทยุโทรทัศน์
วิทยุโทรทัศน์แต่จริงๆแล้ว อะไรก็ได้ขอให้คุณเป็นคนที่มีชีวิตน่าสนใจ
เราก็ได้เห็นว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ซานิสนใจนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวาทศิลป์ด้วยเช่นกัน แต่สาวน้อยกุญแจซอนก็ทำให้เราได้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบกิจกรรมเอามากๆถึงแม้ว่าจะไม่โดดเด่นแต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นเหมือนโลโก้ประจำตัวเธอนั่นก็คือความกระตือรือร้นตลอดสังเกตได้ในกิจกรรมหลายครั้งที่เธอเนี่ยจะเป็นตัวตั้งตัวตีคนแรกกันเลยทีเดียว
แต่งเสร็จแล้วต้องทำท่าโจ๊ะท่าหนึ่งค่ะ
ใครเขาบอกวะเนี่ย
ใครเขาบอกฮะ
พี่แม็ก
นี้ที่จริงหนูว่านะเราน่าจะตัดบอกว่า
เออใส่ข้างในอะพี่แม็กดีกว่า
ใช่ข้างในดีกว่า
หนูว่านะเราน่าจะตัดแบบว่าเป็นแบบเป็นฝอยๆอะค่ะแล้วไปติดตรงแอร์ แล้วต้องมีผ้าผืนใหญ่ๆด้วยพี่ซานีเพื่อที่จะให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะแบบอย่างเงี้ย
ทำไง
มันยาวไปปะ
อ๋อ
และกิจกรรมกับแม็กยีนส์ก็จบลงซูเปอร์โมเดลอย่างพี่ปูเป้และพี่เพชรจ้าก็ขออำลาไปด้วยข้อความที่ฝากไว้ให้น้องๆนักล่าฝันกันด้วยนะคะ
ฝากอะไรถึงน้องๆครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แม่ผานี้ป่วยอยู่ ฝากกำลังใจผ่านพี่เป้ไปได้
อะไรนะคะ ได้ค่ะ
อ่าปาชวนพิธีพี่เป้ไปเร็วค่ะไปเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวครูซอถ่ายให้
ตาย
เชิญค่ะ
ไปตรง photo backdrop เดี๋ยวไปวางตรงนี้เดี๋ยวครูถ่ายให้
เอาเลยครับ
เออสวยงามมากดีค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะพร้อม หนึ่งสอง
นอกจากความสามารถทางด้านการร้องเพลงที่เราได้เห็นจากน้องๆแล้วนะคะยังมีอีกหลายแง่หลายมุมค่ะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียดีๆเวลาที่เราสังเกตพวกเขาเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆมักจะทำเสียงหัวเราะสร้างความสนุกออกมาได้อย่างเสมอนะคะกิจกรรมสุดฮิตที่น้องๆมักจะทำกันในวันอาทิตย์เนี่ยแหมไม่บอกก็รู้ค่ะกิจกรรมนั้นก็คือ
ว้าวมีไอติมด้วย
วันนี้มีกิจกรรมต่อเนื่อง ซึ่งเชื่อว่าจะถูกใจนักล่าฝันของเราเอามากๆ เพราะว่าเป็นกิจกรรมโปรดอย่างการรับประทานอาหารนั่นเอง
มาดูมาดู ดูมาดูให้ชี้
ด้านหน้าเหรอคะ
ไม่ใช่
เพลงคุณคุณของใครอะ
ก๋วยเตี๋ยว
ว้าว
เส้นเล็กต้มยำไม่งอกครับนี่กะก้างต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำทุกอย่างค่ะ ได้ทานก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่างนี้ค่ะ
ใช่สิ
ดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ อยากทาน
มีประโยชน์
ว้าวมีไอติมด้วย
กระป๋องแม็กกี้เขาสวย
เป็นหม้อวิเศษ
แล้วแถมระบบความเย็นได้ด้วยนะคุณครู
พอเทออกมากลายเป็นต้มยำ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
เต้ง
ต้มย
ต้มยำดี
ร้องเป็นเปล่า เพลงไทยเดิม อ่าอย่างนั้นแหละ
หนูว่าได้ได้เพลงลูกกรุง
แม็กมีตีสี่